โอ้ยพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดหูหนูเก็บจนว่าแล้วลืมเปิดเขียน <laughs> ลืมเปิดวิดีโอเป็นแล้วข่อย นี่ขวานนี่พี่น้อง เออ โอ้ยเนาะเนี่ยเอา ป้าประสาทเนาะพี่น้องเนาะนี่ดอกน้อยๆพุ่น นี่ หมู่บ้านเนี่ยจ้อยยังได้หลายหมู่บ้านเนี่ยออกหลายหลายพี่น้องหมู่บ้านเนี่ย อ่ะ จะฝ้าวลมเด้อ เฮ็ดใส่ถุงก่อน โอ้ยเด็ก โอ้ยลืมอีกแล้ว โอ้ยลืมข้าว หมู่บ้านนี่เออองจีนะใครเนาะพี่น้องหมู่บ้านข่อยไปเก็บเห็ดหิมะพี่น้องเอ้ย เป็นหิมะหมู่บ้านเนี่ย อันนี้หิมะละลายแล้วเนี่ย นี่ มื้อนี้คนที่ไปเก็บหมดทุกหมองแล้วนะดอกน้อยๆเต็มอยู่ โอ้ยจะมาหน่อยคือแต่เนาะสังบ่ใหญ่แท้เนาะ บ่ใหญ่อะเนาะว่าหันมันค่าน้ำแข็งเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านข่อยก็ได้หลายดิได้ถาดบ่ไงพุ่นนี่หมู่บ้านเนี่ย ว่านไปเอาสองจุ่มจุ่มน้อยๆอืม เห็ดหูหนูนะคะเห็ดหูหนู เป็นบ้าลืมเปิดกล้อง ลืมเปิดวิดีโอพี่น้องเอ้ยเว้าไปกันวะ สิเก็บเห็ดแล้ว ดอกน้อยๆเต็มอยู่พี่น้องดอกน้อยๆเพิ่น บ่เอาเนาะค่ะเนาะ มาอีกเงาหนึ่งพี่น้อง ประสาทมือเนี่ยมันเป็นหยัง เก็บเห็ดเราลืมเปิดกล้องโอ้ยจะอยากหัวใคร มันหนาวตี หิมะบ่ลงแต่ว่าหนาวหนาวเด้อพี่น้องเอ้ย จอยมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดหูหนูคือเก่าละค่ะ แต่มันไม่เยอะ มันไม่เยอะเหมือนที่อื่นเขา ว่าไงทำไม ออกปากลายเลยบัด พี่น้องพี่น้อง ขอนนี่ยาวเลยค่ะยาวเลย แบบนี้ใครเนี่ยเนาะ มันหันมันออกมันดอกมันบ่แต่ว่าดอกมันบ่ทันเต็ม เออเห็ด คือเห็ดหูหนูเลยพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ เห็ดนี่หยังเนาะนี่กินได้บ่นี่ อืมเห็ด เห็ดเห็ดอัน นั่น เห็ดขอน กินได้อยู่บ่พี่น้อง กำลังออก ออกนิดๆหน่อยๆ โอ้ยจะเป็นดอกน้อยดอกนั่นเนาะ นี่พี่น้องออกก็ออกดอกน้อยๆแน่ๆ มันค่าน้ำแข็งเนาะ นี่เป็นอยู่พี่น้องจ๋า อังบ่อังบ่ดอกไง เก็บก่อน ดอกน้อยๆก็เก็บ มันแต่ดอกน้อยๆมันเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งละลายแล้วเด้ ดอกน้อย นี่ ดอกน้อยหลาย นี่ข้างในพี่น้อง เห็ดหูหนู ออกคือเนาะพี่น้อง น้ำแข็งละลายแล้ว เก็บเห็ดหูหนูพี่น้อง น้ำแข็งละลายแล้ว แต่ว่าดอกมันไม่ใหญ่ ดอกมีแต่ดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆบ่หลายคือเพื่อนเพื่อนดอกพี่น้อง พอได้เก็บเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ เอามองมองนี่กันนะบัด มันนี่สิได้พ่อโลบ่เด้อพี่น้อง ว่านได้โลครึ่ง ได้โลครึ่งถือว่าหลายอยู่เด้พี่น้องจ๋า อันนี้ได้โลหนึ่งก็ว่าดีเด้อ เฮ็ดหน่อยๆมันนี่ แต่ว่าดอกหน่อยมีอยู่ดอกหน่อยก็ต้องขึ้นไป เพียดอกหน่อยเพิ่นพี่น้อง ดอกหน่อยเต็มเนี่ย เห็ดเนยยังออกด้วยพี่น้อง ขอนเนย ออกเหลี้ยงเต็มเนี่ย ออกหน่อยๆแน่ๆมองละนิดละน้อย สิออกหลายๆก็บ่ออก ต้นเป็นตะออกกับพันบ่ออก ต้นมันเป็นตะออกพันออก โอ้ยเนาะพี่น้อง นะ เอาลงพี่น้อง <laughs> งัดลงงัดลง โอ้ย ที่ได้พ่อกิโลบ่เนาะได้จักกิโลนี่เด้อ เห็ดหูหนูเอ้ย มื้อนี้เก็บง่ายมื้อวานนี่เป็นน้ำแข็งแก่น้ำแข็งเอา มื้อนี้น้ำแข็งละลายแล้ว โอ้คุณมันอยู่สูงๆไหมพี่น้องเห็นบ่ พุ่น เอาบ่ถึงพี่น้องเตี้ยพี่น้อง คนไก่เห็ด เอาบัดนี้พุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น
Mach.
อยู่สูงๆพุ่นให้พ่อใหญ่ปีนให้ หลายหลาย <laughs> เห็ดหูหนู ไปผู้เตียนว่าถึง <laughs> หน่อยๆเอา พุ่น เอาถึงวะ <laughs> โอ้ย
Lass mich mal dahin, bitte, hinter dich.
เอาเอา มันอยู่สูงหลายพี่น้อง เออ ขึ้นเอาเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยยา พี่น้องฝรั่งฝรั่งฝรั่งขึ้นเก็บหูหนู อ่ะ เออ มีเทียนี่เทียเดียวเลยพี่น้องเราเก็บให้ข่อยมาเด้อขวดเอ้ย มาเด้อขวดเอ้ยไปไงพี่นี่ บ่ได้พ่อโลจ้อยพี่น้อง ได้อยู่ประมาณ เครื่องหนึ่งนี่ล่ะ อ่ะเมียดอกพี่น้องมัน อ่ะ มาหาเก็บเห็ดอัน หูหนู น้ำแข็งมันละลายเนาะเนาะแต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ อ่ะเมียล่ะพี่น้องจ้าบัดนี้ ไปไปสรุปอยู่เฮียนว่าได้หลายได้หน่อยได้หลายเนาะค่ะเนาะมาสรุปบัดนี้พี่น้อง ไปเก็บมาว่าหั่นได้ เห็ดอยู่สองต้น เห็ดสองต้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป็นงาหลายงา อ่ะ ได้ซ้ำนี่ละมื้อเนี่ย ได้บ่หลายพี่น้อง แต่ดอกน้อยๆดอกซ้ำนี่แหละ แกงแซ่บแกงใส่หน่อไม้ ดอกบ่ใหญ่พี่น้องจ้ะหลังจากมื้อวานนี้ยายจ้อยไปเก็บเป็นหิมะเนาะมื้อนี้หิมะละลายแล้วพี่น้อง บ่มีน้ำแข็งเก็บง่ายๆแต่ว่ามันบ่หลาย ได้ซ้ำนี่แล้วนี่ <laughs> ได้พอกระเทินกระเทิน มาตากแห้งมันบ่หลายคือทางบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านข่อยมันบ่หลายมีซ้ำนี่ก็ว่ามันเดียวเด้นี่ อ่าเก็บมาผสมกันทีละนิดทีละน้อยไว้ถ้ายำไว้ถ้าแกง อืมไว้ถ้ายำไว้ถ้าใส่ต้มจืดพี่น้องเอ้ย จักหน่อยยายจ้อยก็สิทำความสะอาดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจ้าสรุปเห็ดเก็บวันเห็ดวันนี้ ได้หน่อยๆเมื่อวานได้เป็นโลพุ่นนี่พี่น้องจ้าว่านนี่ยายจ้อยได้โลครึ่งพุ่นเด้ว่านเนี่ยได้สองถาดนี่ไงพุ่น อ่า มื้อนี้ได้เท่านี้ล่ะ อ่ะเอาซ้ำนี่เอาดอกเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกๆท่าน อืมขอบคุณทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อหนาวพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกซับขอบคุณทุกไลค์คือเก่าล่ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ